คนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา เหมือนเดิมนะครับ มาเล่นอันนี้นะครับ ซึ่งก็ ผมก็จะเล่นเป็นโหมด normal นะครับ ถ้าผมไม่เล่น normal เพลงมันจะไม่เร็วนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็จะเล่นแบบเร็วนะครับ เล่นให้ได้ครับ โอเค แต่ เอ้า เดี๋ยวมันหลุด มัน มันหลุด มันหลุดทุกคน
สนับสนุนโดย Art Shop ร้านรับ
โอเคเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ
รับเติม มากมาย
คลิปนี้ไม่ได้นานหรอกครับ
ร้านขายโค้ดโรงเรียนบอก
แต่แย่เมแย่ โอ้ยเพลงเพราะมากเลย น่ารัก โอ้ยเพิ่งเริ่มมาก็ ชอบเลย ต้องสู้กับ Spooky Dance ก่อน แล้วก็ไปเจอ Cartoon Cat
วันนี้คุณผู้ชมซึ่งนะครับว่าสัปดาห์นี้เนี่ย
ไม่ใช่ปิโก้ นี่ครับ โหมดนี้ครับ ซึ่งโหมด hard มันจะไม่เร็วนะครับ ให้เอาโหมด normal นะครับ หรือว่าโหมด จี จี เนาะ เข้าไป
ที่สี่เก็บกันได้นะสัปดาห์ต่างๆแชมเปี้ยนครับใครที่ยังไม่ได้เก็บกล่อง
เกมไม่ค่อยยากหรอก แต่มันอยู่ที่ความแหลก
เปอร์
เพราะว่าถ้าเจอกับ Cartoon Cat มันจะแหลกๆหน่อยครับ
เนี่ยนะเก็บไว้ได้ครับช่วงนี้เป็นช่วง
โอเคมาแล้ว Spooky Dance
กล่องเก็บไว้ได้เนี่ยนะส่วนอีเวนต์ครับจะมีหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าจะมีการมาของ หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่งเนี่ยนะต้องรอดูครับว่าจะมาเมื่อไหร่เนี่ยนะหรือจะมาไม่จริง แต่ถ้ามาจริงเนี่ยเขียนได้จบเรื่องนี้เนี่ยนะ
อีอีอี อีอีอาอา
แต่สัปดาห์นี้ครับไม่ว่า
อีโอไอ
อีเวนต์มาใหม่นะครับ เรื่องของการที่ผม
เกมมันจีจีมากเลยนะ
เนี่ยประมาณนี้นะ สัปดาห์นี้นะครับคุณผู้ชม
เอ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 
ซีรีส์ดีนะครับที่เกี่ยวกับการสร้างเกมครับใครที่แบบว่าอยากสร้างเกมดีๆนะสามารถใช้ด้วยตัวเอง
โอ้โห โอ้เมื่อยนิ้วมากเมื่อยนิ้วมากเล่นในมือถือ แต่ถ้าเล่นในคอมมัน
ซึ่งผมเชื่อว่าคนกลุ่มนี้น่าจะ
เว้ย
ที่หลายคนชอบมาก
โอ้ยเออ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 
แต่ว่าเป็น
อีเอออีเอ
ที่ดูน่าจะเป็นโรงเรียนนะหรือว่าเป็นไม่ทราบเหมือนกันครับต้องรอดูจะเป็นทีเดียวนะครับในนี้ต้องรอดูครับมีใครอีกเนี่ยนะมากับอีเวนต์ต่อไปครับอีเวนต์อย่าง
อ
Stranger Things นะคือตอนนี้
ซึ่งอันนี้ก็เป็น part สามนะครับ part สาม
เปิดเพราะเขาบอกว่า Stranger Things ครับจะเปิดในเรื่อง
เดี๋ยววันนี้ก็จะมาสู้กับปิกเกอร์นะครับ
ว่าใครที่เนี่ยนะต้องกลัวครับเพราะว่าจะมาต่อเนื่องครับกับ
ซึ่งโคตรยาก
Stranger Things ของฟรีก็มีแจกนะคือตอนนี้เห็นว่ามีพวกเครื่องรางของเกมนะเป็นพี่ทักกี้เป็นหม็วกเอเวนเนี่ยนะที่เห็นนะครับ
ซึ่งวันนี้ก วันพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยมา
สนใจ เออใครสนใจเก็บได้ครับ
อื
ซึ่งของจะมีเพิ่มเติมแน่นอนนะ
ม
เพราะว่าเป็นอีเวนท์ที่คล้ายกับ Bollywood Match เหมือนกัน
สู้กับปิโก้นะครับวันนี้ขอมาสู้กับการ์ตูนแคทก่อนซึ่ง
เป็นการเก็บเหรียญจากการทำ quest แล้วก็การเล่นเกมเนี่ยนะ คืออาจจะซ้ำซากครับ
การ์ตูนแคทนี่ก็
แต่ว่า ก็สนุกดีนะเออของฟรีใครต้องเก็บเนี่ยนะ
ยากอยู่พอสมควรนะครับในโหมด normal แบบเร็วจัดประหลัดบอกนะครับ
เป็นการเก็บของง่ายๆครับมีมินิเกมมากมายครับตั้งแต่เกมที่เกี่ยวกับการเป่า
โอเคเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ อีกตาเดียวเอง
เกมเล่นการ์ดจาก Stranger Things ใครที่เคยดูอ่ะเออมันจะมีพวกแบบเป็นการ์ดอะไรไม่รู้อ่ะผมไม่ไม่รู้ชื่อเหมือนกันแล้วก็เกมที่หมีเดโมกอกอนครับไม่รู้ว่าใครฟังเรียกว่าอะไรนะเออใครชื่นชอบอะไรพวกนี้ก็ได้ครับ
โอ้ โอเคเพลงเร็วแน่เลย เอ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 ไอยูโอเอเอ
นะ
เอ
เห็นเขาว่าจะมีการ์ตูนด้วยมั้งเออ
เอ ย
ใครที่สนใจไปเก็บนะพอได้ครับเราดูนะเป็นเพื่อนมาที่ข่าวเกมกันบ้างครับกับเกมอย่าง Mid City ครับ
ู เอ เอเอเอ เอ
ซึ่ง Mid City ครับเรียกว่าคนเล่นเยอะมากครับ
เอ
เพราะว่าตอนนี้สูงถึง
เอ
สิบ million visit หรือว่า หมื่น ล้านครับโอ้โหเยอะมาก ซึ่งเป็นอันดับที่สามครับของเกม Roblox ที่
เอ้ย อันนี้ easy เลย
สถิติสูงเท่านี้เนี่ยนะ
easy มาก
เกมที่ห้าเป็นเกมอย่าง Roblox นะเกมที่สองไม่ทราบก็เกมอะไรไม่ได้ดูเหมือนกัน อีกเกมนึงครับกับเกมอย่าง Miraculous ครับหรือว่าเกมจากการ์ตูน
โอ้ย อ้าว
เยอะมากครับสูงถึง สิบ แล้วเป็นเกมที่เรียกว่าคนไปเยอะเหมือนกันนะ
ว้าว
เกมโอเคครับไม่ได้มีอะไร
โอ้
คนชอบเออคนชอบ
โอ้ยยากมาก
ตัวนี้เป็นการ์ตูนเรื่องนึงเนี่ยครับที่อยู่ในของบอสครับ น่าจะมาไปขายนะมีแผงเลย อีกเกมนึงครับสถิติเหมือนกันครับทางด้านของเกมอย่าง Super Soccer League ครับคนเล่นสูงถึง หนึ่งร้อยล้าน
โอ้ shit
โอ้เยอะมากเกมเตะบอลเนี่ยนะ
yeah shit ไหม
มาเองก็น่าเข้ากันมากนะสำหรับเกมนี้ อีกเกมนึงครับสถิติเหมือนกันครับกับเกมอย่าง Jailbreak คนเล่นครับสูงถึง
โอ้ยกว่าจะชนะ โอ้ยยากชิบหาย โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงเว็บสุดท้ายแล้ว เป็นเว็บการ์ตูนแคส มาแล้ว ผมจะไม่ปรับเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนอะไรเลย ผมก็จะ แบบแบบนี้นี่แหละ ซึ่งมันเร็วมาก เดี๋ยวดู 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 โอ้โห เร็วมาก <laughs> มองไม่ค่อยเห็นเลย If I got you
สูตรสมการยาวๆแบบนี้ต้องใช้ของสมองเยอะมาก เสียงนิดหน่อยมีอาหารมันด้วยร่างกาย
ทุกคนคิดว่าผมจะชนะไหม
คือสิ่งที่ต้องคิด
เดี๋ยวช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ
เรียนกันมากกว่าที่คุณคิด
Tell you for your vanity. Humanity must life I sanity. โอ้ my god เกือบตาย โคตรเทพเกินโอ้โหโคตรเทพ วันนี้ผมก็ มีแค่นี้เนี่ยแหละมั้ง สำหรับวันพรุ่งนี้ผมก็จะมาเล่นตัวนี้นะครับปิโก้ ไม่ครับปิโก้ปิโก้ นี่ปิโก้ปิโก้เดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ยปิโก้ปิโก้ ปิโก้ปิโก้ โหมด hard นะครับ เนี่ยครับโหมด hard แต่ผมจะมาเล่นโหมด hard นะ ซึ่งวันพรุ่งนี้ผมก็ จะเล่น map ปิโก้นะครับ ซึ่งวันนี้ ก็ มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวผมมาเล่นแบบนี้ให้สักตาให้ทุกคนดูนะครับ ตาเดียว
ฉันเอาขนมทั้งหมดนี้เข้าห้องเรียนได้แล้ว ได้ของโปรดมาด้วยรอกินแทบไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวนะ ดูสิลิซ่ามีขนมนี่ จับเธอไว้ เอาขนมอร่อยอร่อยของเธอมา โอ้ครั้งนี้เธอเอามันฝรั่งของดีมาด้วย
เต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 
ด้วยอยู่ด้วย
เต bless
แล้ว
bless
ขนมนั้นได้ดี
bless
อร่อยสุดๆเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพวกเขาได้ไปหมดเลยเหรอ
bless R
ไม่ยุติธรรมเลย ไม่เหลือแม้แต่เศษให้ฉันเลย
ten up ten R
ทำผมของฉัน
U
ด้วยเหรอ
R
เป็นวันที่แย่สุดๆเลย
down break ทุกคนอาจจะสงสัยนะคะว่า girlfriend หายไปไหน girlfriend ตายแล้วครับ ใช่ girlfriend ตายแล้ว
ให้เธอมีความสุขกับชั่วโมงขนมของเธอ แหวนเหรอ ฉันชอบมันนะ แต่ไม่เข้าใจเลย ฉันว่าฉันต้องทำอะไร นี้ทำจากภาชนะเล็กๆ เปิดฝาออก ทีนี้ก็ตกแต่งฝาตามที่เธอชอบ ส่วนฉันชอบรอยเรียง สำหรับแหวนนี้ฉันใส่พลอย
อุ๊ยอุ๊ยลืม
ฉันชอบดอกไม้เลยวางดอกไม้สีฟ้าไว้ตรงกลาง ทีนี้ก็ถึงเวลาสำหรับขั้นตอนต่อไป การภาชนะมากลับด้านและหยดกาวร้อนลงไปหยดหนึ่ง
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นี่แหละครับ
ฉันต้องแน่ใจ
วันนี้ต้องไปแล้วนะครับ
เข้ากันฉันเป็นพ่อ
โอเค วันนี้ผมก็
เติมภาชนะ
มีแค่นี้นี่แหละครับ
ที่เธอต้องการแหละ
โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้แหละ วันนี้ไปละ บาย
ขนมแล้วแต่ไม่ได้